สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเบนซ์กกอกวันนี้บัตรก็ ออกมาอะไร FC มาหาเก็บจิ้งหรีดใน FC วันนี้ก็อ่ะ ช่วงเช้าๆวันนี้คืนฝนตกหนักครับเมื่อวานนี้ทั้งวันเมื่อวานนี้ก็ วันนี้ก็จะพา FC ไปหาเก็บจิ้งหรีดน้ำท่วมครับปีนี้ท่วมอีกรอบสองโอ้โหครับ นายบัตรก็ไม่รู้จะเหลือเท่าไหร่เนาะปีนี้ ท่วมสองรอบซ้ำเลยครับวันนี้ครับมาติดๆเลยครับปีนี้ครับเนาะ ก็ได้จิ้งหรีดมาสองตัว FC จิ้งหรีดนะ ผมว่าพีได้เยอะมากพ่อพีหาแต่เมื่อคืนนะไอ้บัตรนอนเมื่อคืนก็ กลับผมมาจับกบน้อยแล้วมาดูนา วันนี้ก็จะออกไปสำรวจดูสวนยางด้วยสวนยางเมื่อวานเราเก็บไม่หมด แต่น้ำประมาณการน้ำ ไม่เท่าปีไม่เท่าครั้งก่อน แต่มัน มาทีแล้วครั้งนี้มาเยอะกว่าครับ เยอะกว่าครั้งก่อนครับ น้ำปีนี้ครับเนาะ ครั้งก่อนไม่เท่านี้ครับ แต่ปีนี้ครั้งนี้เนี่ยโอ้เยอะมากครั้งที่แล้วครับเนี่ย ปริมาณน้ำครับ ขนาดลดแล้วนะครับ FC นั่นลดประมาณเกือบเมตรกว่าๆแล้วลดไปแล้วเนาะเกือบเมตรกว่าๆแล้วนะตรงนี้ บรรยากาศน้ำครับ เดี๋ยวจะพา FC ไปเลาะเก็บจิ้งหรีดกันครับเนี่ย ฝนมาครับ หาเก็บจิ้งหรีดหาปลาครับ ปลาก็มา จิ้งหรีดก็มาครับตอนนี้ก่อนนะ ไปเราเก็บจิ้งหรีดกันครับตอนนี้ เป็นภาพบรรยากาศเนี่ยชาวบ้านก็มายกยอกันครับตอนนี้ก็น้ำครับ น้ำจากลำห้วยบางทรายล้นขึ้นมาแล้วตอนนี้ได้บ่ได้บ่ ได้หลายบ่
ได้ มาเดี๋ยวนี้
เอามาเดี๋ยวนี้บ่
เออ
โอ้จองเป็นม่องเป็นม่องเลยเนาะ
เออจักบอกไข่ได้ อันนี้ก็ได้บ่จัก
บ่ โอ้เดี๋ยวเขาจองกันในทีชาวบ้านเขาจองกันเนี่ยน้ำห้วยบางทรายกัน เมื่อคืนนี้เยอะกว่านี้ครับเมื่อคืนนี้บัตรมาจับกบก่อนนะครับ เป็นบรรยากาศที่ หลังจากฝนตกครับตัวนี้ก็นะ ฝนตกเมื่อวานนี่เกือบตั้งแต่บ่ายนะบ่ายสองนะ เอาตั้งแต่4 โมงเช้าจนบ่ายสองก็เอาอีกครับตัวนี้ก็ แต่เมื่อคืนดีมันไม่ตกอีกเมื่อคืนถ้ามันตกอีกเมื่อคืนทั้งคืนเนี่ยโอ้ไม่รู้ ดูไม่ได้แน่นอนครับท่วมแน่นอนถนนตรงนี้ครับเนาะ ลำห้วยบางทรายล้นขึ้นมาเลยตรงนี้ ไปดูนายอุ่มเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะเมื่อคืนนี้มาดูมีแต่น้ำกับน้ำเมื่อคืนครับ โอ้นาตรงนี้ก็นาลุงแต่นี่หายหมดเลยหายเกลี้ยงเลยครับตัวนี้ มีแต่น้ำกับน้ำแล้วตัวนี้ครับ โอ้โหครับ ท่วมหมดเลยไม่เห็นข้าวเขียวๆแล้วตัวนี้ยังไม่เห็นเลยตัวนี้ขนาดลดแล้วในที่ตัวนี้ก็ นาข้าวก็ลดแล้วตัวนี้ก็ แต่ก็ยัง ท่วมอยู่ตรงนี้ครับ ส่วนด้านบนนี้ยังเห็นสีเขียวอยู่ด้านบนนี้ครับ ตัวนี้ติด จะติดลำห้วยบางทรายนะมันจะเอ่อล้นขึ้นมาตัวนี้ครับ น้ำจะเอ่อล้นขึ้นมาจากลำห้วยบางทรายตัวนี้ครับ เป็นบรรยากาศในตีนายายอุ่นนี่ก็ท่วมหมดแล้วในนายายอุ่นนะครับ หลานชายเป็นคนทำปีนี้นะครับก็ท่วมครับปีนี้ครับ <coughs> ของไอ้บัตรนี่ ก็ท่วมแน่นอน สำคัญคือคะนาแหละจะอยู่ไม่อยู่ตัวนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าปีนี้ก็มันมาติดๆกันเลยครับฝนปีนี้ครับว่าพายุสองลูกนี่มาติดกันห่างแค่5 วันครับเนาะ ห่างกันวันที่5เพราะดินยังชุ่มน้ำยังอิ่มน้ำอยู่ เวลาฝนตกมาทั้งวันมันก็หลากขึ้นมาท่วมเลยตัวนี้ครับ ของยายก็ท่วมแล้วของยายอุ่นนะครับยายอุ่นก็ท่วมตัวนี้ครับ ทั้งสองฝั่งทางเลยของยายอุ่นก็ท่วมเลยแต่ของย่าอาชีนี่รอดของย่าอาชีอยู่ข้างบนเนาะ ฝนมาครับ ปูก็มาปลาก็มาครับฝนมาแล้วก็ <coughs> เป็นบรรยากาศที่ ออกดูทุ่งนา FC หลังจากพายุถล่มเมื่อวานนี้นะครับทั้งวัน เดี๋ยวตกทั้งวันเลยเมื่อวานนะครับเนาะก็บอกท่วมไร่ท่วมนาตัวนี้ครับน้ำตัวนี้ หาจับจิ้งหรีดครับ FC พอดีน้ำมามันนี่ก็หาจิ้งหรีดจิ้งหรีดกำลังอ้วนๆตัวไข่ๆทั้งนั้นนะ <coughs> ดูว่าจะเจอไหมครับเนี่ยก่อนจะออกไปดูสวน ออกมาดูนาเราไปดูสวนนี่นะครับเนาะ <coughs> หนักครับหนักกว่าคาจิกิอีกครับตัวนี้ก็พายุ หนองฟ้าลูกนี้ครับเนาะ เรียกว่าน้ำขึ้นเยอะกว่างวดที่แล้วครับ งวดที่แล้วยัง ไม่เยอะเท่านี้ครับงวดที่แล้วครับเพราะห่างกันแค่5 วันนะครับพายุลูกนี้เข้ามา ดินมันรับน้ำเยอะแล้วครับอุ้มน้ำไปเยอะแล้วก็ มันปิ่มเร็วครับน้ำก็ปิ่มขึ้น ท่วมไวครับตอนนี้น้ำ น้ำลดแล้วคงไม่เจอนะ FC น้ำลดระดับลงแล้วครับ เริ่มลดระดับลงแล้วเพราะว่า น้ำมันจะหลากมานะครับตอนนี้ หลากจากลำห้วยบางทรายล้นตลิ่งขึ้นมาครับ ลองเลาะหาดูเผื่อจะได้ไป ป่นไปอะไรบ้างทำกับข้าวเช้ากันกินกัน นะครับ หาเก็บจี้โปมครับ FC หาเก็บจีล่อครับ ยังไม่เจอสักตัวเลยครับตอนนี้ สงสัยคนมาเก็บก่อนแล้ว FC ตัวนี้ครับ เดี๋ยวไปดูอีกจุดหนึ่งครับนะ จุดนี้ไม่ค่อยมีจุดนี้ครับ โอ้ได้มา3ตัวครับ โอ้นี่ไงเจอแล้วครับนี่ นี่ครับนี่ มันจะอยู่อย่างนี้ครับนี่ เจอจี้โป่มครับนะ นี่ ตัวแล้วเจอจี้โป่มครับนี่ครับนี่ ไหนล่ะ อ้าวลงน้ำเลยเหรอโอ้ย น้ำมันจะหลากมาอย่างนี้ครับ โอ้ นี่ครับเจอแล้วครับนี่ เจออีกตัวหนึ่งแล้ว นี่ มันจะเกาะอยู่ตามนี้ครับนี่ จะลงไปแล้วนะ ครับ <coughs> หาเก็บจี้โปมครับ หารอดูจีล่อครับเนี่ย น้ำมาเมื่อคืนนี่ครับมา ฝนตกทั้งคืนเมื่อคืน เกือบประมาณ 3-4 ทุ่มเนาะตกแต่เมื่อวานครับเนี่ย <coughs> น้ำก็เลยหลากเข้าท่วม ทุ่งนา เดี๋ยวไปรอดูตรงนู้นครับ ตรงนู้นอีกที่หนึ่ง อ่ะก็มาเก็บที่โฟมสิ ยังไม่ได้เยอะครับ เดี๋ยวจะเก็บดูทั้งวันวันนี้ครับเนาะรอดู กว่าน้ำจะลดนั่นแหละครับเนาะ ก็ได้มาไม่เยอะเท่าไหร่นี่ หาเลาะดูไปเรื่อยๆก่อน โอ้ เจอตัวอะไรครับหนีน้ำขึ้นไปข้างบนทำไม ไม่ได้สัตว์ เลื้อยคลานครับเนี่ย เจ้าแมงสกอร์เปียนนะดูเลย โอ้สกอร์เปียนเจอตัวสกอร์เปียนครับเนี่ย โอ้นะครับนะ มันหนีน้ำขึ้นข้างบนครับเดี๋ยวนี้ เวลาน้ำมาครับสัตว์มีพิษสัตว์อะไรก็เลื้อยขึ้น ขอนไม้ขึ้นอะไรตัวนี้นะครับ